ยังต้องติดตามกันแบบห้ามกระพริบตาสำหรับคดีแชร์ Forex-3D ที่มีผู้เสียหายจำนวนมาก รวมทั้งเกี่ยวพันกับคนดังหลายวงการ ล่าสุดเพจรวบรวมผู้โดนโกงจาก Forex-3D โพสต์ข้อความระบุว่า ชอบมีคนมาทักผมว่าทำไมคนนู้นยังใช้ชีวิตดีอยู่เลย ไม่โดนจับสักที ทำไมคนนี้ยังร่าเริงเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ทำไมผู้เสียหายกลับต้องมานั่งใช้หนี้เป็นโรคซึมเศร้า แต่คนโกงยังปาร์ตี้ตลอด ทำไมยังไม่ติดคุกสักทีผมจะเล่าให้ฟัง ช่วงเดือนตุลาคมปี สองพันสิบเก้า ระหว่างที่ทางกลุ่มผู้เสียหายกำลังทำสงครามกับบริษัท Forex-3D ในช่วงนั้นเราก็เริ่มมีการรวบรวมข้อมูลและรวบรวมกลุ่มผู้เสียหาย ให้เข้าแจ้งความกับ ดี เอส ไอ ทาง Forex-3D ก็สู้กลับโดยการขู่ฟ้อง ขู่อุ้มแกนนำผู้เสียหาย จนบางคนหลอนว่าถูกติดตาม หลังจากไป ดี เอส ไอ ในสถานการณ์ที่ตึงเครียดสุด ในขณะนั้น ซี อี โอ ก็ได้บินออกนอกประเทศไปอยู่สิงคโปร์ ทิ้งเมียน้อยไว้อยู่ที่คอนโดไว้กับเพื่อน ทางทีมผู้เสียหายก็คิดว่าพวกมันต้องเครียดกันหนักแน่นอน เพราะมี ดี เอส ไอ จ่อหัว และกำลังพิจารณา Forex-3D เป็นคดีพิเศษ ซี อี โอ น่าจะมีการออกประกาศอะไรออกมาสักอย่าง แต่ปรากฏว่ามันปล่อยคำคมอะไรออกมาก็ไม่รู้ แล้วก็โยนเงินให้เมียน้อยนักศึกษาไป ห้าแสน ให้ไปเช่าเรือยอชต์พร้อมเพื่อนพริตตี้เกือบ ยี่สิบ คนไปล่องเรือ พร้อมปาร์ตี้ริมทะเลตอนกลางคืน ยังไม่พอมันจ้างตากล้องไปถ่ายวิดีโอตัดต่อเก็บไว้ ส่งให้ ซี อี โอ ดูที่สิงคโปร์ดูอีกทำพวกผู้เสียหายตาค้าง เพราะขนาดหน้าสิวหน้าขวานมันยังใช้เงินเหมือนเบี้ย ถ้าตอนปกติคงใช้เงินเหมือนคนเผาแบงก์กงเต็กเลย สิ่งที่เป็นบทเรียนสำหรับผมคือโจรพวกนี้ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม ก็จะใช้ชีวิตขี้อวดเหมือนเดิม และถ้ามันจนหรือไม่มีเงินเมื่อไหร่ มันก็จะกลับมาทำอาชีพที่ได้เงินเร็ว และง่ายที่สุดคือแชร์ลูกโซ่ เพราะคนเหล่านี้ไม่สามารถเปลี่ยนวิธีการใช้ชีวิตตัวเองได้เลย วิดีโอที่แนบมาได้มาจากเงินผู้เสียหาย Forex-3D นะครับผู้หญิงที่อยู่ในคลิปทุกคนก็ได้เสื้อผ้าหน้าผมนมจากเงินผู้เสียหาย เพราะฉะนั้นไม่ต้องมาฟ้องเพจให้เอาคลิปออกนะ